นะครับ สตาร์ทสตาร์ทง่ายอยู่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาแก้ไขรถ Honda Nova นะครับผม Honda Nova หรือว่า Honda cela นะครับ ก็รถคันนี้นะครับมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับลูกค้าบอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็ได้มาถอดหัวเทียนนะครับ แล้วก็มาเช็คไฟหัวเทียนนะครับไฟไม่ออกนะครับผม แล้วก็เลยมาไล่ระบบไฟนะครับคันนี้จะเป็น ในเรื่องของระบบไฟนะครับผมไฟไม่ออกนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่ที่ ที่คอยนะครับ ไฟไม่ออกนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาไล่ที่คอยนะครับ ตรงนี้นะครับมันไม่มีไฟออกมานะครับ พอไฟไม่ออกนะครับเราก็มาไล่ที่ต้นต้นสายเลยนะครับผม ต้นสายนะครับ ต้นสายคือตรงนี้นะครับอันนี้คือไฟจาก จานไฟนะครับตัวนี้นะครับสายสีแดงดำนะครับ สีแดง สีดำคาดแดงนะครับ ตัวนี้นะครับสีดำคาดแดงตัวนี้นะครับ เป็นสายที่ออกมาจาก จานไฟนะครับ แล้วก็เช็คตรงนี้นะครับแล้วเราก็จี้ดูนะครับมันก็มีไฟมีประกายไฟนะครับเวลาเราสตาร์ทนะครับ มันมีไฟแลบๆออกมาอยู่นะครับ แสดงว่า จานไฟตัวนี้โอเคอยู่นะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ นะครับ เสียบเข้าไปแล้วเราก็มาเช็คที่ที่กล่องนะครับ เพราะว่า ถ้าไฟไม่มานี่มันก็จะเป็นที่กล่องกับคอยแล้วก็จานไฟนะครับมีอยู่สามประเด็นนี้ครับสามสี่ประเด็นนี้ครับ แล้วก็ได้มาได้ได้มาถอดที่ กล่องนะครับกล่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของตัว Honda ในกล่องมันเล็กๆนะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับอันนี้ของเดิมมันนะครับ ของเดิมก็คือว่าตอนนี้ตอนแรกคือไฟไม่ออกนะครับแล้วเราก็หา กล่องที่เรามีอยู่นะครับเอามาเอามาลองใส่ดูนะครับกล่องที่ดีนะครับเอามาใส่ดูนะครับ ปรากฏว่าไฟมันออกนะครับไฟออกหัวเทียนแล้วนะครับ ก็เลย ได้ทำการเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับอันนี้คือกล่องไฟนะครับ ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วทีนี้ ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือว่า หลอดไฟนะครับ หลอดไฟตัวนี้มันจะ ขาดบ่อยนะครับ หลอดไฟตัวนี้ที่ที่เราถอดออกมาก็คือ หลอดไฟนะครับหลอดไฟหน้านะครับ หลอดไฟหน้านี่เวลาเร่งแรงๆนั้นหลอดไฟจ้าแล้วก็ ตอนที่มานี่คือหลอดไฟมันขาดแล้วนะครับ หลอดไฟขาดสองสองทั้งไฟสูงไฟต่ำเลยนะครับ เราก็เลยทำการเช็คดูนะครับ ก็เลยได้เปลี่ยนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวคุมไฟนะครับ ตัวนี้เป็น regulator นะครับ ตัวควบคุมแรงดันไฟนะครับผม ถ้าเกิดว่าไฟมันมาเยอะเกินนะครับ ตัวนี้จะคอยปรับไฟให้อยู่ในระดับปกตินะครับ ไม่ให้ไม่ให้เยอะเกินนะครับ ไม่ให้หลอดไฟขาดนะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยน regulator ครับ ตัวชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ตัวกล่องไฟนะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟหน้าอันนึงแล้วก็หลอดไฟท้ายนะครับ หลอดไฟท้ายเราได้เปลี่ยนแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็จะได้ที่เราจะได้เปลี่ยนก็มีประมาณสี่อย่างนี้นะครับ นี่ครับผม อันนี้คือกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จนะครับ แล้วก็หลอดไฟหน้าหลอดไฟท้ายนะครับ ประมาณสี่อย่างนี้ครับสำหรับคันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับตอนแรกมานี่มันสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ล้างคาบูนะครับ เพราะว่ามาเช็คไฟแล้วก็ใส่ชุดไฟเข้าไปก็โอเคนะครับ สตาร์ทได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับนะครับ สตาร์ทสตาร์ทง่ายอยู่นะครับ ก็มีปัญหาที่ระบบไฟนะครับคาบูไม่เกี่ยวน้ำมันไม่เกี่ยวนะครับ ก็สำหรับคันนี้ก็โอเค ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เคสนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่มารับใช้บริการนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ